ตัวเลข สิบสาม หลักในบัตรประชาชน จัดได้ว่าเป็นตัวเลขที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เริ่มทำบัตรครั้งแรกนะครับ เป็นตัวเลขที่ตีตราบ่งบอกความเป็นตัวเราโดยตรง เพราะถ้าเป็นตัวเลขอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน เรายังสามารถที่จะจัดหาจัดซื้อมาได้ แต่เลขในบัตรประชาชนเนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันเลยครับว่า ตัวเลขลงท้ายในบัตรประชาชนของคุณเนี่ยจะสามารถอธิบายดวงชะตาบ่งบอกลักษณะนิสัยตัวตนของคุณได้อย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับ เลขเก้าในหลักทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเป็นตัวแทนของดาวเกต ใครที่มีเลขเก้าลงท้ายนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญา มีไหวพริบปฏิภาณ เชื่อมั่นในหลักของความดีนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสงสารครับ เห็นใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยสงสารเขาไปซะหมด เพื่อนขออะไรก็ให้หมดครับ คบใครเนี่ยไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนที่ใส่ซื่อ ไม่มีนอกไม่มีใน แต่บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจครับ เวลาใครเตือนใครบอกอะไรเนี่ยไม่ค่อยเชื่อ เป็นคนขี้ใจน้อย โกรธง่ายหายเร็ว อันนี้คือธรรมชาติของคนเลขเก้านะครับ และคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบในเรื่องของความทันสมัยครับ เป็นคนทันเทคโนโลยี เวลาที่มีสินค้าอะไรออกมาใหม่ หรืออย่างเช่นมีมือถือออกใหม่เนี่ยรุ่นใหม่มาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกร้อนรุ่มฮะ มันห้ามใจไม่ได้ ยังไงก็ต้องซื้อ ยังไงก็ของมันต้องมีครับนี่เขาจะถือคติอันนี้ และนอกจากที่จะชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ขณะเดียว ขณะเดียวกันก็มีความหลงไหล ชื่นชอบในสิ่งสะสมที่เป็นของคลาสสิก อย่างเช่นการสะสมของเก่าโบราณ สะสมพระเครื่อง สะสมเครื่องลายคราม เลขเก้าเป็นดวงดาวของจิตวิญญาณ เป็นดาวแห่งเซนส์สัมผัส จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นคนมีเซนส์ บางทีเนี่ยสามารถสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ อาจจะเป็นการเห็นผีเห็นวิญญาณ และเลขเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการมีพลังอำนาจ มีความยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น ถ้าได้เป็นผู้นำนะครับ จะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี พื้นฐานของคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้าเนี่ย เรื่องของความรักมักจะเป็นคนไม่โรแมนติกครับ อาจจะเป็นเพราะความที่บ้างาน หรืออาจจะมีจิตใจที่หลงไหล อยู่ในเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของสิ่งลี้ลับ มันก็เลยทำให้อาจจะมองข้ามในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะละเอียดอ่อนในเรื่องนี้นัก ทำให้คนรักที่อยู่ด้วยเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจคนกลุ่มนี้ให้มากๆ แล้วก็ถ้าเรารู้ข้อเสียของตัวเราเองแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวได้ครับ ก็พยายามเป็นคนที่โรแมนติกขึ้น เติมความหวานให้กับคนรักของเราบ้างนะครับ เพื่อให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่น อาชีพที่ทำแล้วรวยทำแล้วเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมีอยู่หลายอย่างครับอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นนักพยากรณ์หมอดูทำได้ครับทำได้ดีด้วยเพราะว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีจิตสัมผัสหรือแม้กระทั่งการเป็นคนที่ทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาอ่าอันนี้ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของครูอาจารย์เป็นวิทยากรไลฟ์โค้ชการเป็นคนให้คำปรึกษาให้ความรู้กับคนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นครูสอนภาษาเป็นล่ามเนี่ยอันนี้ work มากๆนะครับ สายงานเกี่ยวกับข้าราชการนักการทูตหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับหมอดูอินดี้การันตี